อยาก
เอ้ามันแก้ไขได้ด้วยเหรอ
แบบเออ
อัพใหม่ไม่ได้
ก็อยากทำเป็นอัลบั้ม
แต่ใครก็เซ็นช้าเมื่อก่อน
อืม
อัพใหม่ไม่ได้
ไม่มีใครส่งมาเลย
โอ้เขาเรียกกันทุกคน
เรามาเรียก
สวีทเวอร์
พี่ปุ๊กเซ็นไหม
เซ็นแล้ว
คู่
เป็นร้อนในอ่ะเซ็นเลย
มีคู่นี้ด้วย
โพสอีตียัง น่ารักไหม
ไปแล้วมาเซ็นให้หน่อย มาเซ็นให้ก่อน
เตรียมแล้ว
มันแก้ไขได้ด้วยเหรอ เหรอคืออะไรอ่ะ
ชอบตรงฉันชอบสองโพสอิทนี้สุดอ่ะ
เออ เออ
อะไรล่ะ
เจ
เขียนเอง
อัพโหลดไม่
ฉันชอบโพสอิทนี้
แม่เราสวยมากพี่สาเราก็สวยมาก
แม่เราสวยมาก
อาการต่อ
บ้านมีอวยกันเอง
ก็
เรา
ขึ้นราคา
อ๋อ ก็จริงๆชอบเป็นเพลงแนว
แนวป๊อป
แล้วก็
เพลงจะช้า
ช้าหน่อยค่ะ
แต่ก็เร็วก็ได้ค่ะแต่ก็
เร็ว
เร็วก็ได้ได้ไหม
คิดว่าในอัลบั้มก็อยากจะมีเพลงป๊อปที่มีหลาย
เออทั้งเพลงช้า
ทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนแบบว่า ช่วยสนับสนุนมุกต่อไปถ้าเกิดมุกมีอัลบั้มในอนาคตขอบคุณค่ะ
แน่นจริงอ่ะ
I die every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. แบบพันปีก็ยังไม่ตายอ่ะ
มาที่เซ็นเรา
พี่เบลเซ็นเร็ว
นี่แล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมไม่แน่เพลง Light up, light up as if you have a choice.
นี่แกยังค้างหน้านี้มาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
ไม่ได้ค้างแค่
แก้ไงวะ
ใช้อีกโปรแกรม
อ๋อ
Louder, louder as if you run ของเลโอนาร์ดเป็นเพลงประกอบทไวไลท์ภาคแรก
ปวดฟันอ่ะ
กำลังดูอยู่ว่ากระโดดกระเดกไหม แต่เต็มจริงมุก
หน้าอย่างนี้เลยตอน
ว่าอะไรที่กลัว
ฉันไม่ใช่ผู้ชาย แล้วก็ไม่มีใครบอกอะไรฉัน
หงุดหงิดอะ
แต่ฉันก็รู้ว่าเธอเป็นอะไร
ฉันหงุดหงิดมากฉันบอกเลย ฉันไม่ชอบให้ใครมันแบบเนี้ย อืมไม่ใช่เรื่อง
ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ว่าได้ยินเสียงดัง <laughs> ออกมาจากห้อง
เขาคงไม่ได้อะไรหรอกแต่เขาก็แค่แกล้งแหละแต่ฉันรู้สึกหงุดหงิดอะบอกไม่ถูกอะ
แล้วเขารู้ป่ะ
ไม่รู้ก็รู้ดิก็ตั้งใจให้รู้
แล้วเขาไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเบสทำให้เขารู้เองอะ
เดี๋ยวไปลากกระเป๋ามาแล้วด้วย
เดี๋ยวนี้จะมีเสียงแตงโมไหมเนี่ย
เหรอ
ต้องมีสิ
ไปสวดมนต์กัน ข้างหน้านี่เนี่ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
พี่ตามให้ฉันหน่อยฉันไม่อยากตาม
สวดมนต์ เอ้ายังเหรอ ยังไม่สวดเหรอไม่สวดเลย
ฟ้า
กูเหอะนี่ยังไม่เห็นเลย อะไร บอกว่าให้พี่ถังไปตาม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะนี่นี่
กูเจ็บข้อมือ
ไหนเนี่ย
อย่าเพิ่งพูด
เดี๋ยวฉันจะนั่ง
ฉันหงุดหงิดอยู่อย่าเพิ่งอะไรกับฉัน
เดี๋ยวฉันจะนั่งข้างหน้าหน้าฉันจะ
อะไรนะ
แบบ ก็ถ่ายวิดีโอที่ทำไมวันนี้ดูหล่อๆอ่ะ
หล่อทุกวัน
ไม่รู้วันนี้ดูวิงวิง
พี่ถังหน้าขาวตลอด
เออดู
สวดมาแล้วเลยเขาไปถ่ายอ้าวสวดมนต์จ้า
เราก็สวด
พูดไม่ดูตัวเองเลย
อะไร
โอ้โหปวดท้องอ่ะ
มันใส่รองเท้าอะไร
พี่เอ๋ยมายังพี่เอ๋ย
ค่ะค่ะค่ะ
อะไร อะไรวะ
ค่ะ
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 อ๋อค่ะ
เสียงต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่นะ
ค่ะ
ไม่นะ
เจ้าหมูจำเลย
รับปะ
เสียงต่
อ้าว
จริงเหรอ
สวดมนต์ก่อนนะแป๊บนึง
หายไปไหนคนหนึ่งวะ
พี่เบล
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่เนี่ย
แตงไทยแตงไทย แตงไทย
แตงไทย
แต่งให้ ใส่
โอ้ย
ตองเบาลูกตองแม่เตือน
แจงให้แจงให้
แม่เตือนแล้ว เสื้อเสื้อคู่ก็ไม่บอก
เสื้อคู่ด้วย
ไม่เสื้อคู่ก็ไม่บอก แม่คู่กับตอง เอออีโชเอ้ย
ตองต้องเปลี่ยนเสื้อนะเนี่ย
ทำไม
มันจะไม่มีคู่อ่ะ
นี่ไม่ได้แค่
เขาก็ไม่มีคู่เหมือนกัน
เขาเห็นว่าเขาตองเห็นเสื้อนี้
มาหลายที
อ๋อฉันจะมีคู่แล้วหาคู่เจอแล้ว
ฉันใส่เสื้อเหมือนใครอ่ะ
สองสาม
ข้าราชการ
อ่า
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 โอมสีคเนสายะ
โอมสีคเนสายะ
นะมะคณะปฏิเทวา
นะมาคณะปฏิเทวา
เอกทัตตมหาปัญโย
เอกทัตตมหาปัญโย
มหาลาโภมหาเดโช
มหาลาโภมหาเดโช
มหาสิทธิบดี
มหาสิทธิบดี
เอหิเอหิมามะมามา
เอหิเอหิมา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 
โอมสีคเนสายะ
โอมสีคเนสายะ
นะมะคณะปฏิเทวา
นะมาคณะปฏิเทวา
เอกทัตตมหาปัญโย
เอกทัตตมหาปัญโย
มหาลาโภมหาเดโช
มหาลาโภมหาเดโช
มหาสิทธิบดี
มหาสิทธิบดี
เอหิเอหิมามะมามา
เอหิเอหิมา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 
โอมสีคเนสายะ
โอมสีคเนสายะ
นะมะคณะปฏิเทวา
นะมาคณะปฏิเทวา
เอกทัตตมหาปัญโย
เอกทัตตมหาปัญโย
มหาลาโภมหาเดโช
มหาลาโภมหาเดโช
มหาสิทธิบดี
มหาสิทธิบดี
เอหิเอหิมามะมามา
เอหิเอหิมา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 
โอ้ยแน่นหน้าอกอ่ะ ทำไมแกเป็นมือชาวะฉันเป็นหน้าอกชา
น่ารู้เหมือนกัน
อ่านดิอ่านดิ
อ๋อ
มันมันพี่โอเคอยู่
แล้วใส่อะไรอ่ะ ใส่อะไรไปดีอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคิดถึงมากเลยออกมา week แล้วพอดีเลยพอเปลี่ยนลุคปุ๊บเต้นปุ๊บออกปั๊บเลย <laughs> ก็วันนี้ก็อยากฝากถึงทั้งสองทีมนะคะทั้งทีมฝันและไฟแล้วก็ฝากครับเริ่มจากทีมฝันและไฟก่อนละกันนะคะคนแรกพี่นันสาวเซ็กซี่เลยประจำบ้านอยากบอกพี่นันว่าพี่นันสู้ๆแล้วก็อย่าลืมเรื่องความเชื่อพี่นันสวยที่สุดอยู่แล้วนะคะสู้ๆแตงไทยน้องรักเราร้องคู่กันเกือบตลอดเลยประมาณสามสี่ week แล้วก็ดีใจที่ week ที่ เป็น duet เราได้ร้องคู่กันนะคะเป็นเพลงที่พี่ชอบด้วย พี่เบลพี่เบลก็สู้ๆนะคะพี่เบลแล้วก็อย่ากินเยอะเบาๆบ้าง ต่อไปพี่ถัง พี่ถังก็ก่อนก่อนเข้ามาอยู่ในบ้านก็ได้เดินสายด้วยกันก็ประทับใจนะคะพี่ถังคนน่ารักสู้ๆนะคะ น้องมุกน้องมุกวันที่ไป blocking คอนเสิร์ตก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนวดให้พี่ยังไงก็สู้ๆนะคะวันนี้ทำให้เต็มที่นะ บีมหมอบีมน่ารักมากก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้สบายๆธรรมชาติธรรมชาติบีมน่ารักอยู่แล้ว ต่อไป ปุ๊ก โฟกฉันอยากจะเตือนแกว่า แกก็เบาๆลงบ้างอะไรบ้างสติมีเยอะๆทางที่ดีก็พยายามอย่าดูโอกับเตยให้มากนะห่างกันบ้างพรุ่งนี้ห่างกันบ้างแล้วจะดีนะมีสติมากๆไม่ต้องรีบออกตามฉันมารอกินอาหารทะเลอยู่ สู้ๆนะต่อไปทีมฝากรักนะคะคนแรกเลยเริ่มด้วย แนน บี สิบเอ็ด ก็ตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็ กลับมาดูกลับมาดูทีวีก็ เห็นแนนบอกแนนว่า เราไม่อยู่แล้วก็ อยากให้แนนคิดว่าเหมือนเราอยู่ตลอดละกันมีเราคอยเตือนตลอดคอยว่าตลอด ไม่อยากให้ร้องไห้สู้ๆแนนต้องมั่นใจแล้วก็อยากบอกว่าให้เชื่อมั่นแนนทำได้ทำความฝันเราต่อด้วย เหินฟ้า ต่อด้วยเหินฟ้าเลยพูดแนนแล้วก็เหินฟ้าต่อเบาๆบ้างไม่ต้องเยอะอย่าเยอะอืมให้ดูแลแนนฝากดูแลแนนด้วยแต่เอาพอประมาณนะพอประมาณ หงโยกก่อนก่อนที่จะออกมาก็มี moment น่ารักน่ารักกับหงโยกสระผมด้วยกันแต่เผอิญว่าเต้นเยอะไปหน่อย ยืนไม่ได้ก็เลยล้ม <laughs> อยากจะถามว่าอาการล้มเป็นยังไงบ้างรักษาตัวเองด้วยขยัน stretching เยอะๆจะได้แข็งแรง เน่เน่ น้องรัก อย่ากินซาลาเปาเยอะมากตอนนี้แก้มเริ่มเหมือนซาลาเปาสองข้างแล้วนะ สู้ๆค่ะ ต้องฝากดูน้องด้วยให้ดูแลน้องเฉยๆนะไม่ต้องแบบใกล้ชิดมากมายดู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 แลทางสายตาพอสู้ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตองจำเนื้อให้ได้นะนี่มันวีคที่เก้าแล้วจำให้ได้ เต้ย ก็อยากจะฝากบอกเต้ยว่า ให้เต้ยอยู่ห่างๆฟุกเราแยกๆกันบ้างอะไรเงี้ยให้แยกกันบ้าง <laughs> แล้วก็จะพูดอะไรก็ใจเย็นๆแล้วก็อยากให้สู้ๆมั่นใจแล้วก็ไม่ต้องนอย หมดหรือยังเอ่ยยัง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 เหลืออีกคนนึง พี่เทมพี่เทม บี หก อันนี้คิดถึงมาก ก็ไม่อยากให้พี่เทมเครียดพี่เทมทำได้อยู่แล้วแล้วก็ ออกมาก็นั่งดูอยู่คิดถึงตอนที่แบบว่าเวลาเรามีอะไรก็จะแบบปรึกษากันในทุกๆเรื่องพี่เทมก็ดูแลน้องตลอดตอนอยู่ในบ้านก็ มี moment หลายๆอย่างที่เราคุยปรึกษากันเรื่องครอบครัว อยากขอบคุณค่ะคุณพี่เทมมากแล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะสำหรับวันนี้อยากให้ทุกคนเป็นของตัวเองแล้วก็มีความสุขมากๆทำความฝันด้วยสู้ๆค่ะ
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังถามใจตลอดชีวิ ฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มัน หลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นถ้าในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยัง ต้องฝัน ต้องก้าวไป ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง มันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งนั้นเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลาน เท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่เธอยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งนั้นเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งนั้นเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป